สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกย์อยู่นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นแบบที่ว่าวาดเร็ว วาดอย่างรวดเร็วแบบ speed ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย มา อันนี้ อี พี หนึ่งข้ามเลย กี่ทีเนี่ย กดใช่ เดี๋ยวฮะเกมยังไม่โหลด ก็แต่มันเลือกได้ แต่มันไม่โหลด อ่ะเพลงออกมาแล้วนี่ ผ่อนเสียงนะเพลงดังโอ้โหนี่ก็ผ่อนเยอะเกิน เมาส์ เมาส์ อ้าว จิตอังค้างอีกแล้วเหรอ มาเมาส์ เป็นแบบนี้ เฮ้ยวัด เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> เอ๊ะ เป็นสีเทาอาระบายสีเทา เมาส์ มันใช่เมาส์วะเนี่ย <laughs> อ่ะเมาส์เมาส์ วาดมั่วก็ไม่ได้นะ เนี่ย เนี่ยเมาส์ <laughs> เนี่ยเมาส์ <laughs> วาดธงไทยหน่อย เนี่ยธงชาติไทย เนี่ยเมาส์ <laughs> มันไม้มันเมาส์ตรงไหนวะ เออ มันไม่ใช่อะ สวย สุด สวยสุด เมาส์สวยสุดมา บ้าเลย มันใช่เมาส์เนี่ย บางบางคนเขาว่า เมาส์ <laughs> ของเรา เออหาว บ้า อะไร อือสองให้สองดีกว่า เดะอยู่ ไม่ไรไหม อันนี้มันเตาผิง อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่ากดเลยว่ะ อันนี้ก็พิมพ์อะไรไม่รู้ อะ What ไม่ต้องโหวตได้ไหม แปดเจ็ด เตาผิงนะเขาว่าเมาส์นี่มันคือ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ที่เหลือเราก็จะเล่นอะไร เฮ้ยเราเป็นดาวอันนี้คือดวงอาทิตย์เราเป็นดาวเราโคจร อันนี้อยู่ อ่ะ โอเค เน เนิร์ด เนิร์ดเดี๋ยวก่อนค้นหาใน เกิดเนิร์ดอะไรคือเนิร์ด ค้นแป๊บ ใช้ใช้เวลาค้น อ่าเข้า Google มันคือนอนหนูใช่ไหม สระเอ นอหนู สระอิรอเรือกลัน แล้วก็ดอเด็กใช่ไหมดอเด็ก โอเคเข้าใจละ โอเครู้ละ เออมันใช่เปล่าไม่รู้ อืมไม่เข้าใจที่ค้น เลยอะ แล้วว่าแบบ เราเราวาดตาม Google ไหม เนื้อเขาว่าเนิร์ดอะ อืม เอา เอายังไงดีวะสี สีอะไรเอาสีไงวะ เอาตามแบบใน Google แล้วกัน ตามใน Google อันนี้ไม่รู้ว่าใช่เปล่า คำว่าเนิร์ด ค้น Google มันจะเป็น อาทรงผม ทรงผม มันใช่ไหมโอ้ไม่ใช่จอจะดับอีก เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด นิดนิดปรับแสง อ่ะปล่อยตรงนี้ เนิร์ดมันจะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แล้วชุดก็จะ เฮ้ย อันนี้ แต่ชุดอะไร ชุดแดง ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อือฮะ อ่า เด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ด ไม่รู้ใช่เปล่า ชุดเจ็ดนาทีแล้วเหรอ อ่ะลองดู อาจจะใช่ก็ได้มั้ง <laughs> มันเป็น เออไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าใช่เปล่า เอ๊ะมันตรงปกเปล่าวะ อ๋อจริง <laughs> อ้าวว่าแต่หน้า เอาไม่ให้แล้วกันนะ ไม่ให้ไม่ให้แล้วกัน เด็กเนิร์ดอะเด็กเนิร์ด ว่าโอ้โหอันนี้อันนี้ทั้งหน้าเลยทั้งหน้าเลย อันนี้ <laughs> เอา นี่มันกลมๆแบบไม่มีอะไรเลยเหรอ มา อ้าวอันดับสาม ได้อันด สามเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วย นะฮะ มีมีทั้งหมดห้า อี พี อันนี้ อี พี หนึ่งสำหรับคลิปนี้ บายบาย